สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องชอกอฟรถมือสองนะครับ มี Toyota Corolla นะครับ มานำเสนอ ตัวนี้เป็นตัวท็อป Limited นะครับ ดิสสี่ล้อนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ ใช้ได้ครบนะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องดีแอร์เย็นครับ มีรายละเอียดให้ชมนะครับ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องชอกอฟรถมือสองนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันครับ Toyota Corolla เอ อี ตองหนึ่งครับ คันนี้เบอร์ตอง สีสวยครับ สีพอใช้ได้นะครับ คันนี้ สีมีตำหนิหน่อยนะครับ มีตำหนิตรงนี้ครับ แล้วก็มีรอยแตกตรงนี้หน่อยนะครับ แต่โดยรวมก็ดูไม่น่าเกลียดครับ ดูสวยอยู่นะครับ ดูสภาพโดยรวมภายนอกโดยรวมกันก่อนนะครับ คันนี้ภาษีหกเจ็ดครับ ขาดหนึ่งเดือนครับ ขาดไม่เกินนะครับ ขาดไม่เกินได้ล้อแม็กครับ ได้ล้อแม็ก ยางพอใช้ได้อยู่ครับ คันนี้ขับไกลได้สบายครับ เครื่องดีมากครับ แอร์เย็น แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับคันนี้ แอร์เย็นนะครับคันนี้ คันนี้มียางอะไหล่มีแม่แรงให้ครบนะครับ มียางอะไหล่มีแม่แรงให้ครบ คันนี้เปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ เปลี่ยนเครื่องใหม่ เครื่องตัวเก่าเคยแก๊ส แต่เครื่องตัวใหม่ไม่เคยใช้แก๊สเลยนะครับ สรุปก็คือรถตัวนี้ไม่เคยไม่เคยดมแก๊สนะครับ เครื่องวิ่งนิ่งๆเลยครับ นิ่งมากครับคันนี้ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้า เป็นตัวท็อปครับ เป็นดิสสี่ล้อนะครับ เป็นดิสเบรกสี่ล้อ ดิสเบรกสี่ล้อครับ เป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับ เซ็นทรัลล็อก เซ็นทรัลล็อก เป็นเซ็นทรัลล็อกตัว limited ครับตัวนี้ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ เป็นสี limited ครับ สวยๆครับ ระบบไฟที่ครบหมดนะครับ แอร์เย็นครับ รถพร้อมใช้งานเลยครับคันนี้ รถใช้งานอยู่ตลอดนะครับ เจ้าของเก่าใช้งาน ชืบตำหนิจะมีแค่นี้แหละครับ สองจุด สีคันนี้ผมให้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้ได้ครับ ไม่น่าเกลียดครับ เจ้าของเก่าดูแลดีอยู่ครับ ลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ดูภายในกันก่อนครับ ภายในสวยนะครับ มีขาดมีอะไรตามการใช้งานหน่อย เบาะหลังไม่ขาดนะครับ เบาะหลังไม่ขาด เบาะหลังไม่ขาด คอนโซลดีครับ ไม่มีผุ ไม่มีผุ ไม่ผุไม่แตกครับ สวยเลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแต่งนะครับ พวงมาลัยแต่ง ลองฟังเสียงเครื่องครับ ชึ่มเดียวติดเลยครับ เครื่องดีมากครับคันนี้ เปิดแอร์ไว้ก่อน ขออนุญาตนะครับ แอร์เย็นมากครับคันนี้ เครื่องเงียบๆนิ่งๆเลยครับ เครื่องเสียงมีให้นะครับ ใช้ได้นะครับ เพลงติดอยู่ครับ ระบบเดิมใช้ได้หมดนะครับ เกน้ำมันขึ้นนะครับ ความร้อนขึ้นนะครับ ความเร็วขึ้น แต่วัดรอบไม่ขึ้นนะครับ วัดรอบไม่ขึ้น วัด เรามาดูเครื่องกันครับ ประตูปิดดีเลยนะครับ ไม่ตกนะครับ ประตูปิดดีสี่บานเลยนะครับ ไม่ตกครับ เครื่องนิ่งมากครับคันนี้ เครื่องไม่เคยดมแก๊สนะครับ ตัวนี้ ชึบ เครื่องเอี่ยมๆเลยครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องเอี่ยมมากครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากครับ ประมาณนี้ครับ ครับสนใจติดต่อมาครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง แปด ห้า หก ครับ ช.กอล์ฟรถมือสองครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดรถ ดีๆ ราคาถูกๆนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมารีวิว อี พี สอง ตอนขับนะครับ